สิริพรก็ยังว่านั่น
ยังสิไปแม่นกอยู่
เออ อันว่าสิว่า
สิไปหาหยังเล่าแม่นกล่ะแม่นกเล่าไปทั่วคอนเสิร์ตอยู่พุ่น
เดี๋ยว สิว่าอันเอออันยายสิริพรน่ะไปก็แล้วเราไปฮอดไปถวายปู่แล้วพอ
อืม เออ อืม
ไปถวายปู่แล้วเราพาไปเสี่ยงเซียมซีอันเหนือจังอัน สั่นเซียมซีอยู่นำเลา
อืม
ไปได้เลข บัดนี้ ก็เลยให้เลาว่าแม่แม่ว่าซั่น มานี่ก่อนว่าซั่นเอาไปหยัง
เออ
มาลำถวายอันนี้ให้สักคืนสิเปิดเพลงให้พะนะ จั่งใดก็เอิ้นไปลำถวายไอ้ไผ่ให้ เออ
ก่อนมวนกุ๊บ
อืม
ลำแบบไหนล่ะอันอัน
อืม
ว่าซั่นดอกก็ลำคือแม่เคยเฮ็ดเคยฟ้อนนั่นล่ะพะนะ บัดนี้ไปจับเสี่ยงเสียไปเสี่ยงอันลูกไข่ลูกบอนน้อยอยู่ในของไอ้ไอ้ไข่เห็นบ่
อืม
ครับ
ไปเห็นเลขหยิบขึ้นมาลูกแรกได้หก เลขที่สองได้หนึ่ง
หกหนึ่ง
เลขที่สามได้ได้ห้าป๊าดว่าซั่นพี่เรียงว่า
หกหนึ่งห้า
มันคือตรงกับเลขหมอแท้เฒ่า
อ่ะ
มันคือตรงกับเลขหมอแท้เฒ่าพะนะ
มาแล้วว่าว่าสิบ่บอกแม่ยายไก่บัดบอก
ว่าสิบ่เว้าเด้
เออ
มาตรงกันคัก
เอามาไหมเอามาไหม
เออว่าสิบ่เว้าดิ
เก็บทรงไม่
แต่ตัวแต่
จังได
อยู่
หยิบออกมาจังเลยว่า หก หนึ่งห้าพะนะ
โอ้
หกหนึ่งห้า
ยายสิริพรหยิบลอตเตอรี่มาให้สองใบ
ตัวไหนแม่ หกหนึ่งห้า
หกหนึ่งห้าอันนี้บ่แม่นอันนี้พ่อโสเราหยิบเองของเรานี่อันนี้
พ่อโส
โอ
บ่ได้เกี่ยวกัน
้
พ่อโสไปเสี่ยงซิมซี่ก็ได้ฮู้ว่าได้เลขหยัง
อันใบลอตเตอรี่ที่อัน ที่สิริพรเพิ่นหยิบให้อยู่นำเพิ่นเพิ่นบ่ทันให้มา
ฮะ พ่อโสกับเสี่ยงซิมซี่ได้สิบ
เออ
อืม
นั่นล่ะ
สี่กับสิบห้า
ไปฮอดก็เจ้าท่ารูปนำกันเต็มเดินวัดทุกคนหลายๆน่ะ ผู้ใดเห็นก็ไปผู้ใดเห็นก็มาผู้เห็นก็กอด
อืม
นั่งท่ารูปก็สิร้อนป้าเจ้าคือดวงดีแท้หนูได้พ้อกันกับเจ้าว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม อืม
โอ้
สิริพรว่า
ปล่อยไปเลยนะแม่ปล่อยก่อนดังก่อนเนาะ
นั่นล่ะกอดเฮากอดหน้ากอดหลังอยู่แม่สิริพรถ่ายรูปซ้ายถ่ายรูปขวาอยู่ว่าปานนั้น
อื
จำ
ม
อืม
ปานนั้นล่ะว่ามาพี่อย่าฟ้าวเมียเด้อว่าซั่น
อืม
ไปกินตำบักหุ่งแซ่บๆซะก่อนว่านะกับข้าวปุ้นว่าซั่นตำบักหุ่งก็กินนำเขาบ่ได้ดอกเผ็
เออ
ด
ติ
เผ็ดหลาย
กินเผ็ดบ่ได้
เผ็ดกินบ่ได้เลยเลยกินแต่ข้าวปุ้นดิบ
เตรียมตัวอั้นครับ
เออ
กินแต่ข้าวปุ้นบ่มีน้ำยา
อืม
จั่งใดล่ะว่าไปเสี่ยงอันนี้ก่อนล่ะว่าซั่น
อืม
ไปเสี่ยงไม้อันไปเสี่ยงไม้อันไปเสี่ยงสั่นเซียมซีได้ได้สี่หนึ่งเด้อบาดนี่เออได้หนึ่งสี่เด้อบาดนี่
หนึ่งสี่
เออ
อืม
ไปเสี่ยงเซียมซีได้ได้หนึ่งสี่เด้อบาดนี่
อืม
เอาไปเสี่ยงไอ้ไข่จั่งค่อยได้สามตัว
หกหนึ่งห้า
ได้หก เออหกหนึ่งห้าได้หกหนึ่งห้า
อืม
เอาตัวนี้ไปหยังล่ะแม่ว่าซั่นยายสิริพรว่า
มัน เออ
เอาตัวนี้ล่ะคันออกตัวนี้มันสิไปรำอยู่เลยให้แม่พี่แล้วว่า
ตัวไหนแม่ตัวละปี้
สิบ่สิบ่ให้จ้างหกหนึ่งห้าว่าซั่น
โอ
อืม
เพิ่น้ว่า ยายสิริพรว่า
อืม
เอาโอเคว่าซั่นดอกว่าจัดให้ว่าซั่นดอก
จัดให้
ไปหยิบลอตเตอรี่มาให้ หนูหยิบให้นำนี่เด้อนี่เด้อคันถือว่านี่หนูสิพาไปรำอยู่ร้อยเอ็ดว่าซั่น
อืม อื
โอ
เนี่ย
ม
หนูสิพาไปเองแล้วหนูสิบ่ให้จ้างแม่จักบาทเดียวเลาว่า
อื
นั่นล่ะเลาดีใจโอ้ยเลากอดว่าขนคิง
ม บ่ ขนคิงลุกว่าติ
ตั้งกากคาบขนหัวลุกโคกโซกขึ้น
โอ้
โอ
สุดยอดเลย
ไปไหว้ ไอ้ไข่ขนหัวตั้งกากลากเนาะขน
บ่เอิ้นไปนำแน่เนาะ
เออ
คิงตั้งคืออยู่เนาะ
เออ เออ
บ่เคยไปกราบไปไหว้เพิ่นจักเที่ยเลยไปอยู่แต่ว่าก็ไปกราบแต่ปู่แต่ย่า
อ
อื
ื
ม
ม
เอาลูกบักฮามึงปิด
โอ้แตกแล้ว
เอา
เอาอย่าวางซั่น
แตก แตกแล้วโอ้
โอ้
ดังแล้วดังสนั่นแล้วตัวนี้ดังแท้ตัวนี้
ปิดแท้ประตูแจ้งเอ้ย
ดังแท้ตัวนี้
อืม
หลุดปากไปแล้วใช่ไหมแม่นี่
เออ เออเอออย่าปิดปิดปิดประตูเพิ่น
ตอนแรกว่าจะยังไม่ปล่อยใช่ไหม
ว่าสิบ่ปล่อยดอก
เก็บบ่ไหวอดบ่ไหว
สิไปไสบัดนี้
เอาไปใส่แล้วแม่
โอ
ไปปิดป้ระตู
เออ
โอ้พ่อโสบอก
โอ้ยปล่อยไปโลดจะไว้เฮ็ดหยังขี้คร้านอั้นไว้ซั่นดอก
เออ
อ
สินอนบ่หลับ
ื
ผู้ใด
เนาะแม่
ม
ซื้อได้ก็ได้ซื้อบ่ได้ก็บ่ได้ตัวซั่นดอก
แมนปล่อยก่อนดังก่อน
อือ
ปล่อยก่อนดังก่อนบ่แม่
แม่นไปฮอดแต่เบิ่งเด้อเลยว่า อันเลยเว้ากับไอ้สิริพรเลยว่า
เออ
งวดนี้ล่ะคันสิดังคันดังต้มอยู่ป่านนี้สิไปอยู่ไสว่าซั่นดอกว่า
เออ
อืม
มาอยู่นำหนูว่าซั่นแม่สิริพรเลาว่า
ใครว่า
โอ้พี่นางบอก
โอ้พี่นาง
มาลำพี่
จะอยู่
บอก
มาเล่น
โอ้
อื
อยู่พี่
โอ้
โอ
ว่าซั่น้
ม
จักเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นเพิ่นถามว่านี่แม่นล้านเปอร์พันล้านเปอร์เซ็นต์อยู่บอกเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าว่าซั่นดอกว่า
เออ โอ
โอ
ย่าสิริพรตบ้มือแตกสวดสวดสวดอยู่ในวัดว่าหั่น
้
โอ
คนหลา
ว้าว
้
ยๆน่ะ ซุ่มก็เจ้าไปไหว้พระแล้วก็เจ้าก็มาหาเจ้าก็มามาเบิดทุก
เออคักคัก
ครับ
คนก็เจ้ามาหาน่ะเอิ้นน่ะเอิ้น
อืม
อันล่ะผู้ใดมาเห็นก็ผู้ใดขอถ่ายรูปนำแหน่ผู้ใดขอถ่ายรูปนำแหน่
อืม อืม
คันว่าไปวัดพุ่นมาก็ว่าขอถ่ายรูปนำแหน่ บัดนี้แม่ไปแม่ก็เอากล้องไปถ่ายรูปอยู่ทางในแม่นบ่เข้าไปในวัดถ้ำเพิ่นเขาเจ้าเข้าไปในโบสถ์ถ้ำเพิ่น รูปถ่ายก็บ่ได้โทรศัพท์ก็บ่มีสัญญาณ
ครับ
บ่ได้หยังจักอย่าง
เออ
อืม
ม่วนน่ะหมู่เจ้า
เพลงฟ้อนว่าซั่นฟ้อนมันซุมมัน เฮ็ดงานอยู่นำลาวอยู่ในวัดนั่นออกมาฟ้อนนำกันเบิดทุกคนบัด
โอ้โอ้จบเจ๊จังคากล่อง
เออ
ซุมไปนำกันอยู่นี่นั่งเรือนหลังก็ฟ้อนทั้งแม่ทั้งลูกไปนำกันเบิดทุกคนบัดม่วนไปนำกันบัดเลารำให้ฟังว่าก็
อืม โอ้
เออ
ไปนำกันอาดลาด
ใบน้ำกันอาดลาดเลย
เอ้ยไปนำกันปานน้ำไหลโซะๆพู้นน่ะ
โอ้
ปล่อยก่อนดังก่อนตัวนี้
นั่นล่ะ เลาดีใจ โอ้ยดีใจ
ตอนแรกว่าจะไม่ปล่อยใช่ไหมตัวนี้แม่
บ่ว่าสิทันได้ปล่อยเดะว่าถ้าเบิ่งเบิ่งเลขล็อกว่ามันสิมาตรงกันบ่นะคันมาตรงกันก็คือว่าโอเคเลยล่ะนะ
อ่า แล้วความฝันก็ยังไม่ได้มี
บ่ความฝันก็บ่ทันได้นั่นก็ฝันว่าแต่ขัดหม้อเท่านั้นล่ะ
อืม
นั่นล่ะ
ความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ว่า
มีเท่านั้นล่ะ
ต้องรอเลขความฝันนะแม่เนาะ
แม่นเล่าในความฝันอีกซะก่อน มื้อนี้มาจากศรีวัดศรีพรก็ได้มา
มักบ่ล่ะแม่
หกห้าหนึ่งฮะ
มักบ่
มักอยู่ วัดศรีพรเราหยิบตะลีให้สองหยิบผ้าจันตะลีให้สองใบ
ตัวใดแม่ตัวใด
หกหนึ่งห้า
โอ้ตัวเดียวเลยนี่
เออเราหยิบให้ หก หนึ่งห้าเขาเรียกว่าพระเยซูว่าเอาซะมาโตเดียวกันกับเลขอยู่ก้นหม้อเจ้าแท้เท่าว่าซั่น
อืม
มันก็โตเดียวกันอีหลีบ่
แม่นหนึ่งห้ามันก็ตรงอือมันกลับกัน
ตัวหนึ่งมันเป็นตัวกลับกันซื่อๆบ่
อืม
ครับ
แม่น
นั่นล่ะ
หกหนึ่งห้าเลยนะแม่เนาะ
ห้าเก้าหนึ่งห้า
ว่าซั่นเซียมซีจังไดจังค่อยได้สี่หนึ่ง
อืม
ได้โตกันเดียวกันกับยายหน่อย ยายหน่อยเมียพ่อตู้ยิ้มเราไปนำ
เออ
นั่นล่ะตัวเดียวกันกับเรา ไปได้
คืออันชุดนี้ของแท้แน่นอน
จ้า จ้าของแท้แน่นอนบ่ปลอม
แม่กายของแท้
แต่ว่าคันปลอมก็มีอยู่เด้อหม้องปลอม
เอ้ามีปลอมด้วยบ่แม่
มีตัวเห็นบ่เขาว่าอยู่น่ะ
แม่จะขวบ
เอาแม่ยกให้ดูได้แม่
ส่งมา ส่งมาบอกเขาว่า
อันนี้ไปเสี่ยงเซียมซีมา
เอาเงินมาก่อนค่อยจะส่งหวยให้
อืม
หวยแม่กายมาแล้วหวย
บ่อันนั้นของปลอมเพจ
หวยอะไรนะ
ของปลอมของ
ปลอม
ของ
ปลอมแม่
หวย
ปลอมแม่
อ๋อ
ปลอม
ของปลอมเอาบ่ต้องเว้าเอาจริงเลยของจริงแจกฟรี
ของจริงแจกฟรี
แจกฟรี
อืม
อืม
หกหนึ่งห้าปล่อยก่อนดังก่อนแม่กายว่า
ปล่อยก่อนดังก่อน ถ้าใครจับได้ก็จับไปเลยลอตเตอรี่
แม่หัน
รางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ
ถ้าออกตัวนี้ก็จะดังโป้งเหมือนเดิม
แม่หันมาทางนี้นิดนึงแม่มองไม่
ล้านเปอร์เซ็นต์
คือ
เห็น
มื้อนี้อดบ่ไหวแล้ว
อดพอได้
อดบ่ได้บ่แม่เนาะ
ก็เลยปล่อยออกไปมันเบิดซะเนาะ
ต้องได้บอก อื
เนี่ยเมียน
ม
ลองไปจับลอตเตอรี่ไว้เด้อ
โอ้บอกผู้ใดเนอทางนั้น
เออ
บอกคนไหน เอฟ ซี
เอา
บอกน้องชาย
โอ้บอกน้อง
น้องชายโอ้
อ๋อน้องชาย
ใจโอ้กระซิบบอกน้องใจ
ชาย
บอกน้องชาย
งวดที่แล้วข่อยก็ซื้อเก้าหนึ่งห้าหกหนึ่งห้านี่ล่ะแม่กายนี่
อืม เนี่ยมันสิเตะเขาหอนนี่
โอ้สิเตะย้อนหลังอีกตินี่ฮะ
โอ้
โอ้
เตะหอนนี่ล่ะพระเยแสงเราสิเตะเขาหัวซับหัวปีนม้วนนี่
โอ้เตะหัวซับหัวปีนพุ่นเด้
รับรองว่าเราบ่ อ้ำไว้ก็แล้วกันรับรองว่าเราเตะเขาให้คือเก่าคือเก่า
อ อ
ครับ
ื
แต่เบิ่งเราสิมาย้ำตัวนี้ให้บ่มื้อแลง
ม
อ
ถามเราเบิ่งก่อนื
ม
เอามือแรงเลยบ่แม่
จุด ขอเล่าก่อนมื้อแลงไหว้พระขอเล่าก่อน
โอ้เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
บอก
อืม
มาฮอดมาถึงคือว่าคนสนใจเรื่องกาฬสินธุ์มาคือว่ามาหลายแต่มื้อนี้ มาโทร